ฟ้ามหาราช
ครับผมธิดา
นั่นหงฟ้าอยู่ด้านหลังแล้วล่ะ กำลังจะเทียบกำลังจะเทียบ
ครับผม
เที่ยวที่ห้าสิบเก้านะครับ
ครับผม เขาบอกแล้วครับว่า เรือยังแข่งอยู่ไม่ต้องห่วงครับคนก็ยังดู
ครับคู่นี้จะเป็นการพายในประเภทเรือไม้สี่สิบใบพาย
ครับผม
ครับล่องน้ำแดงครับ
ธิดาหอมไกล
ล่องน้ำน้ำเงินหงฟ้า
มหาราช
มหานคร
เออมหาราช
มหาราช
ครับผม
เอออย่าใส่มหานครเขา
ไปเปลี่ยนนามสกุลให้เขาซะแล้ว
<laughs> นี่ ธิดาหอมไกลเนี่ยไม่ธรรมดานะหอมไกลนุ่น บ้านเราไม่ได้กินหรอก
จากศรีสะเกษใช่ไหม
หอมเอ่ยหอมดอกลันทม
อ่า <laughs> ขึ้น
หอมเอ่ยหอมกลิ่นลันโท
ไอ้ ยะเสียงยังดีพอ
กินลอยตามลมเขากินเส้นผม ของนาง
โอ้โห ใช้ได้ทั้งทั้งผู้ช่วยและผอ
ครับ เป็น
ใช้ได้ใช้ไปซื้อน้ำได้
เป็นเรือมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับเที่ยวที่ห้าสิบเก้าอยู่
ผมขอความกรุณาท่านอย่าขอเสื้อสอสอนะครับ
ครับผม
เพราะหมดไปแล้ว
ตัวตัวสุดท้ายนะครับอย่าขอนะครับ
ถ้าแน่จริงของเกงเลย
<laughs> คนอะไรใจดีถอดให้หมดนี่
ขอเสียงกองเชียร์ฝั่งนู้นหน่อยครับทีมไหนได้ยินยกมือให้หน่อย
อืม อืม
น่าจะ
เจ้าหญิงมิ่งขวัญว่ายังไง
เออเออได้ยินได้ยิน
สวยสดงดงามมาก นะครับแล้วก็เปิดเพลงอยู่นี่ เทพพญาร่อนทองขอเสียงขอมือหน่อย ไม่ได้ยินเรา
เออ
เจ้าพายุเจ้าพายุ
น่าจะไปหมดแล้วอะ
ไปกลับบ้านเบิดแล้ว
ลบบานแล้ว
เอาอย่างนี้
ครับ
เทพยาร่อนทองกับเจ้าหญิงมิ่งขวัญ
ครับแคทแอนเคไปจุดปล่อยครับ
ลุยเลย
แคทแอนเคจับไปที่จุดปล่อยครับ
มา
ออก
ออกออกออกมาแล
ครับคู่นี้ออกไป้แล้วครับท่านผู้ชมครับจับตาดูอีกทีหนึ่งจับตาดูอีกทีหนึ่งไม่ต้องจับคนอื่นครับความจับคนอื่นพอตอนนี้ทั้งคู่นั้นใส่กันแล้วครับหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชหรือเปล่าหรือเปล่าใช่ไม่ใช่แล้วก็ใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่เอาแล้วเอาแล้ว
ว ใช่ แดงธิดาหอมไกล
เออธิดาหอมไกลธิดาหอมไกลกับหงฟ้ามหาราชครับเอาแล้วครับจะเบียดอีกแล้วจะเบียดอีกแล้วจะเบียดแล้วระวังกันหน่อยครับระวังกันหน่อยครับฉีกออกมาหน่อยฉีกออกมาหน่อยฉีกออกมาฉีกออกมาฉีกออกมาฉีกอ้าวล่มแล้วหยุดครับเร็ว
ล่มครับเรือเร็วเรือเร็วเรือเร็ว
ช่วยหน่อยครับ
เรือเร็วช่วยลูกเรือหน่อยเรือเร็วเรือเร็วช่วยลูกเรือหน่อย โอ้โห
เอาเรือเร็วครับเรือเร็ว อามโหรีหยุดก่อนก็ได้ครับมโหรี
มโหรีหยุดก่อนลูก
เรือล่ม
มโหรีหยุดเพราะเรือล่มเรือล่ม
เรือล่ม ครับผมโอเคครับ
อ่าเรือเร็วครับลูกเรือทุกคนสี่สิบ
ครบครับครบ
เช็คหน่อยครับเรือเร็วช่วยเช็ค
เกาะ เกาะเรือไหมครับเกาะเรือไหมครับตรงน้ำน้ำมาแรงครับ
ทุกคนเกาะเรือไว้นะครับเกาะเรือไว้
เรือท่านสสก็ไปช่วยนะครับ
โอ้ช่วยกันครับช่วยกันนี่น่ารักมาก
ครับ ครับ
อ้าวเรือเร็วครับเรือเร็ว
น้ำแรง
ท่านสสอยู่บริเวณนั้นพอดี
น้ำแรงครับ
ครับห่วงยาง
น้ำ
ไม่ พยุงเรือไว้ครับ
ครับ
ขอเวลาเคลียร์นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลูกเรือทุกคนอยู่ครบครับ ว่ายน้ำเป็นทุกคน นะครับว่ายน้ำเป็นทุกคน
ไม่ ไม่ใช่ว่าลงไปสี่สิบตอนขึ้นเรือมามาสี่สิบเอ็ดนะ
สี่ สี่สิบเอ็ดเนี่ย
แล้วใครล่ะ
อ่า
สี่สิบเอ็ดนี่คือ เป็นเจ้า
อ้าว
ไม่รู้
หน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่
ไม่รู้
เจ้าหน้าที่อพปรไปช่วย
ไม่
เข้าใจเปล่าเออ
เอาครับแต่เรือทุกลำที่อยู่บริเวณนั้นนะครับโผเข้าไปช่วยกันเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยว ขอบคุณนะครับท่านประธานท่านรังสิกรที่กนามกตรึกะนะครับ
ครับท่าน
ก็อยู่บริเวณนั้นพอดี
ท่านอยู่ตรงนั้นพอดีก็ออกไปช่วยครับไปกันหมดเลยครับ
ครับ
นะถือว่ารวดเร็วทันใจครับนี่ครับ เรือเร็วก็ถือว่าสุดยอดครับรวดเร็วทันใจ
เห็นไหมครับ ระหว่างเมียกับเรือรักใครมากกว่ากัน
อย่าตอบว่าเรืออย่าตอบ
ดูสิไม่ยอมทิ้งเรือเลยอะกอดอยู่งั้นอะ
ใช่ถ้าเมียปล่อยแล้ว
ถ้าถ้าทิ้งลงไปมันกู้ยากหรอกพี่
ถ้าถ้าเมียถ้าเมียตกน้ำปล่อยแล้ว
โอ้ถ้าเมียตกน้ำป่านนี้นะ
ปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
ชัยโย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ก็
อะไรพวกนี้
ใครอยู่ข้างหลังนะ
ไอ้พวกนี้คิดไม่ดี
ใครอยู่ข้างหลังพูดเล่น
ใครอยู่
จริงๆรักจะตาย
แต่ถ้าผมเนี่ย ถ้าเรือกับเมียเนี่ย ผมก็ทิ้งทั้งหมดนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของเรือ
อ่าช่วยรับ ครับยังไงช่วยรับใบพายไว้ก่อนเนาะ รับใบพายไว้ก่อนขอเวลาเคลียร์ก่อนครับไม่เป็นไรเอาเช็คคู่ต่อไป เตรียมความพร้อมครับ
คนศรีสะเกษด้วยกันครับกันทรมกับราศีสไลครับ
ต่อไป เที่ยวที่